I'm willing to help you ไม่ได้แปลว่าฉันจะช่วยคุณนะคะ แปลว่าอะไร ฉันเต็มใจจะช่วยคุณค่ะ I'm willing to help you. Willing to เนี่ยมันเต็มใจที่จะทำอะไรบางอย่างค่ะ จะต่างกับ will เฉยๆ ถ้า will เฉยๆ จะแปลว่าจะค่ะ เช่น ฉันจะช่วยคุณ แล้วก็พูดว่า I will help you เห็นไหมฮะ อันนี้คือฉันจะช่วยคุณ แต่ถ้าแบบอยากจะบอกว่าเต็มใจเลยอะ I'm willing to help you เห็นความแตกต่างไหมคะ มาลองแต่งประโยคดูค่ะ ถ้าบอกว่าฉันเต็มใจที่จะทำมัน I'm willing to do it. I'm willing to do it. อันนี้ก็คือฉันเต็มใจที่จะทำ ฉันเต็มใจที่จะลองนะคะ I'm willing to try. I'm willing to try. Try จะแปลว่าพยายามก็ได้ค่ะ แปลว่าลองก็ได้ ฉันเต็มใจที่จะเสี่ยง I'm willing to take the risk. Take the risk แปลว่าลองเสี่ยงค่ะ I'm willing to take the risk ก็แปลว่าฉันเต็มใจที่จะลองเสี่ยงดู มาลองประโยคที่ยาวขึ้นกันดูค่ะ สมมุติว่านักเรียนไปสัมภาษณ์งานใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าคุณจะทำงานล่วงเวลาได้ไหม แล้วนักเรียนบอกว่า โอ้ ฉันเต็มใจจะทำงานล่วงเวลาถ้ามันจำเป็น I'm willing to work overtime if needed. I'm willing to work overtime ก็คือทำงานล่วงเวลานะคะ If needed ก็คือถ้ามันจำเป็น ฉันเต็มใจที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสำหรับงานนี้ ดูดีไหม เออภาษาอังกฤษพูดไงคะ I'm willing to learn new skill for this job. Skill แปลว่าทักษะนะคะ ถ้าหลาย ๆ ทักษะก็เป็น skills เติม s เข้าไปนะ I'm willing to learn ก็คือฉันเต็มใจที่จะเรียนรู้ new skills ทักษะใหม่ ๆ for this job สำหรับงานนี้อ้อถ้าเกิดไปสมัครงานเนี่ยน่าจะได้คะแนนแล้วนะคะเนี่ย ฉันเต็มใจที่จะฟังปัญหาของเธอนะ ภาษาอังกฤษพูดไงคะ I'm willing to listen to your problem. I'm willing to listen to your problem. น่ารักไหม <laughs> เนี่ยคริสต์มาสมาถึงแล้ว ฉันเต็มใจที่จะช่วยคุณทำการบ้าน I'm willing to help you with your homework. I'm willing to help you with your homework. ฉันเต็มใจที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของฉันกับคนอื่น I'm willing to share my experience with others. I'm willing to share my experience ประสบการณ์ของฉัน with others กับคนอื่นๆ ฉันเต็มใจที่จะลองสิ่งใหม่ๆ I'm willing to try something different. Different ตรงนี้แปลว่าแตกต่างนะคะ ออกเสียงว่า different. I'm willing to try something different. ฉันเต็มใจที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ฉันเต็มใจที่จะสนับสนุนคุณในทุกทางที่ฉันทำได้ ว่าไงคะ I'm willing to support you in any way I can. I'm willing to support you in any way I can. ฉันเต็มใจจะสนับสนุนคุณทุกทางเลยนะ ฉันเต็มใจที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำลงไป ว่าไงคะ I'm willing to take responsibility for my actions. Take my responsibilities. Responsibilities ก็จะแปลว่าความรับผิดชอบนะคะ ก็คือฉันเต็มใจที่จะรับผิดชอบ for my actions ก็คือการกระทำหรือสิ่งที่ฉันทำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า willing to ก็คือเต็มใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ส่วน will เฉยๆ จะแปลว่าจะค่ะอ่ะ เช่น ฉันจะดูแลคุณ I will take care of you อันนี้จะเฉยๆ แต่ถ้าบอกว่าฉันเต็มใจที่จะดูแลคุณ I'm willing to take care of you เห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกัน ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกของการเต็มใจเข้าไปด้วยค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะบอกว่าฉันเต็มใจที่จะทำให้คุณเป็นอย่างมากเลย ก็อาจจะใส่ truly เข้าไปข้างหน้าได้นะคะ เช่น I am truly willing to help you. ฉันเต็มใจที่จะช่วยคุณจริง ๆ หรือจะเป็น really ก็ได้ค่ะ I'm really willing to help you หรือจะให้แบบอลังการไปเลยนะคะ ก็บอกว่า I'm more than willing to help you คือฉันแบบเต็มใจมาก ๆ เลยนะ ที่จะช่วยคุณน่ะ I'm more than willing to help you. น่ารักนะคะ เก็บเอาไว้ใช้ได้เวลา เราอยากจะเสนอความช่วยเหลือใครแล้วเราบอกว่าเราเต็มใจที่จะทำอะค่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมทำการบ้านนะคะ พิมพ์ในคอมเมนต์นะคะ ฉันเต็มใจที่จะให้อภัยคุณ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงคะ ตอนนี้ครูคิดว่าทุกคนเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่า I'm willing to ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็เติมคำว่าให้อภัยเข้าไปค่ะ แล้วก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ทดสอบว่าจำได้แล้วจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้น้องบูไปอ่าน <laughs> อย่าลืมกดติดตามครูหนุนไว้นะคะ และถ้าสนใจคอร์สภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเองจ้ะบาย